วันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 หรือเมื่อ 107 ปีที่แล้วมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนในเรืออย่างเป็นทางการ ณ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันที่ 20 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันกองทัพเรือตราบจนปัจจุบัน กองทัพเรือมีภารกิจหลักในยามสงคราม คือการพิทักษ์รักษาอธิปไตยของชาติทางทะเล ส่วนในยามปกติ เนื่องจากทะเลเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ปีละกว่า 12 ล้านล้านบาท หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจภายในประเทศ และยังเป็นเส้นทางคมนาคมหลัก ในการลำเลียงขนส่งสินค้า เครื่องอุปโภค บริโภค ตลอดจนเชื้อเพลิง อีกทั้งชายฝั่งทะเลยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ดังนั้น กองทัพเรือจึงมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลทรัพยากรทางธรรมชาติ และผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีค่ายิ่งเหล่านี้ ให้มีความปลอดภัย โดยได้จัดกำลังทางเรือและอากาศยาน ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เพื่อให้การคุ้มครองสร้างความอุ่นใจแก่พี่น้องประชาชน ทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทย และฝั่งอันดามันตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้กองทัพเรือยังมีภารกิจที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด คือการพิทักษ์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ได้รับการเทิดทูนอย่างสมพระเกียรติอีกด้วย ในรอบปีที่ผ่านมากองทัพเรือได้มุ่งมั่นในการเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานที่ร่วมแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้แนวทางพระราชทาน เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา การสืบสานงานตามพระราชดำริเพื่อการพึ่งพาตนเอง ตลอดจนการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศ กองทัพเรือได้จัดกำลังพลและยานพาหนะไปยังพื้นที่ต่างๆ รวมถึงได้นำเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งในพื้นที่ประสบภัย ตลอดจนพื้นที่เสี่ยงเพื่อเร่งระบายน้ำให้ออกสู่ทะเลโดยเร็ว ในด้านการเสริมสร้างกำลังรบ กองทัพเรือได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นกองทัพเรือชั้นนำในภูมิภาค โดยเฉพาะการต่อเรือหลวงกระบี่ โดยกรมอู่ทหารเรือ ตามโครงการจัดหาเรือตรวจการไกลฝั่งเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา อันเป็นการพึ่งพาตนเองตามแนวทางพระราชดำริ และยังได้จัดเรือลำดังกล่าว เป็นหน่วยเรือฝึกนายทหารใหม่ ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรือ เดินทางกว่า 13,000 ไมล์ทะเล เข้าร่วมการสวนสนามทางเรือนานาชาติ ณ เครือรัฐออสเตรเลีย อันเป็นการทดสอบสมรรถนะของเรือ และเป็นการเสริมสร้างสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศ นอกจากนั้นกองทัพเรือกำลังดำเนินการจัดหาเรือผิวน้ำ อากาศยาน และยุทโธปกรณ์ประเภทต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพในการป้องกันประเทศตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้อีกด้วยสำหรับในปี 2557 กองทัพเรือจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้บัญชาการทหารเรือของประเทศในกลุ่มอาเซียน อันเป็นการประชุมครั้งสำคัญก่อนการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ตลอดจนเตรียมการจัดกำลังพลเพื่อทำหน้าที่ผู้บัญชาการและฝ่ายอำนวยการกองเรือเฉพาะกิจผสมนานาชาติ ในภารกิจปราบปรามโจรสลัดบริเวณอ่าวเอเดน และชายฝั่งโซมาเลีย ตามมติคณะรัฐมนตรี นับเป็นบทบาทนำของกองทัพเรือในภูมิภาคและในเวทีระดับนานาชาติ ในการร่วมมือกันรักษาความมั่นคง และเสถียรภาพทางทะเลให้มีความปลอดภัย และเกิดสันติสุขในน่านน้ำภูมิภาคนี้ ผมขอให้คำมั่นว่า ไม่ว่าสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อประเทศชาติจะเป็นไปในรูปแบบใด กองทัพเรือจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจ และพร้อมที่จะเป็นปราการทางทะเลอันแข็งแกร่ง ในการปกป้องคุ้มครอง ให้ความช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป